ลงมาบ่ลื่นอะไรอันนี้ โอ้สบายดีป้าลุงในล่ะ
สบายดี
<laughs> เป็นได้มานะเอ้ยหมูครั้งแรก
ทางน้ำมันสู่ชีวิต
<laughs> สู่ชีวิตแห้งบ่เออแทบจะเป็นจะได้อีล่ะ
สิบห้าบวกห้า
ฮะหลับบ่บัดนี้
บ่
เอ้า <laughs> ยังอยู่บ่ นอนหลับอยู่บ่นอนน่ะ
รับ
เอ้ยเอ้ยดาวบ่ได้ควงให้เจ้าบ่ ฮะ <laughs> เนมหนัก สงสัยมีแล้วอย่างใดอย่างหนึ่งนี่เนาะ สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเปิดภาพออกมากะ <laughs> อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะมื้อนี้อ่าบ่ได้ไปทางใดเนาะมื้อนี้เนาะ ก็คือมาไฮ่มานามาค้นข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พิเศษไปกว่านั้นเดี๋ยวทางสามมุกดาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมเนาะ ว่ามีผู้ใดมาค้นข้าวซอยมื้อนี้เนาะอ่าเนาะพ่อแม่พี่น้องไปเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกัน อืมพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยากทึบๆเนาะโอ้ เออ เห็นอยู่บ่ทางพุ่นเนาะแม่นผู้ใดเด้เนาะเสื้อลายส่งลายทุ่มทั่วอยู่เนาะ อ่าทางนี้ได้สานี่ สบายดีป้าลุงในล่ะ โอ้ หนูดาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาค้นข่าวมื้อนี้ <laughs> เอามาทักทายทางพี่ก่อนแม่นผู้ใดสานี่ ลงมาบ่ลื่นอะไรอันนี้ โอ้สบายดีป้าลุงในล่ะ
สบายดี
<laughs> เด้ออยากถามความรู้สึกอ่าดิบไม่กัน <laughs> อ่า เป็นได้มานะเอ้ยหมูครั้งแรก
ทางน้ำมันสู่ชีวิต
<laughs> สู่ชีวิตแห้งบ่เออแทบจะเป็นอะไรบ่ไหวเลยแม่นบ่ โอ้เป็นอะไรม่วนอยู่บ่บันโค มิดอิมซิม <laughs> สิอยู่ฮอดอยู่บ่สาวตอนแรกมื้ออื่นนี่
ฮะ
ฮอด <laughs> เอาเอาสาวน้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขนเข่าเนาะผู้ อ่าโต เต็มใส่ลายเนาะตามทงไร่ทงนา อ่าตอนนี้ทางบ่าวทาเพิ่นก็ยังบ่ทันมาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คืออ่า รอ รถไถตาย ก็เลยพาอ่าน้องแก้วและก็น้องดาวเฮาเนาะ มาค้นข้าว อ่าก่อนว่าซั่นเนาะมาเก็บกองไว้เนาะเวลาเฮาเก็บขนเก็บมัดมันจังได้สะดวกสบายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวทางสามมุกดาก็สิคนคือกันเนาะเดี๋ยวไปตั้งกล้องไว้ก่อน ภายในแต่ว่าข้าวอัน หลายมื้อแล้วมันมันเบาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าหลุดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็ได้ เขาเหี้ยนะหลายคนพี่น้องเอ้ย มันแบบมันเกี่ยวบ่ ป้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ เสร็จแล้วเติด หากาแล้วไปให้หนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือเก็บ กองอายุอาญิไว้ให้เบาทาเนาะเพราะว่าเรายังซ่อมรถไถเราอยู่เรายังบ่ทันมาเนาะทางเฮาก็เลยอันเก็บกองไว้แบบนี้ เพื่อเวลาเฮาคนแล้วมันจังได้สบายเนาะยังอีกสองให้บัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้หาเมื่อยแฮงเนาะน้องแก้วเพิ่นก็บ่ไหวแล้วเนาะอย่าว่าแต่น้องแก้วเนาะทั้งน้องดาวสาวมุกก็บ่ไหวคือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันแดดเนาะผู้ทางนั้นก็ยังอัน เกี่ยวข้าวกึบอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้เออเตอ เอาเดี๋ยวมาถามสองสาวบลูเบอร์รี่เฮาก่อนบาดนี้ <laughs> เป็นจังได๋อีล่ะ เมื่อย <laughs>
อยากน้ำ
อยากน้ำโอ้ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตัดดูโตนเนาะอ่ะอีล่ะมานั่งพี่ มามาเดี๋ยวสิสัมภาษณ์ อ่าเป็นจะได้สาวน้องดาวมหาลัยหั่นน่ะยิงเขียวแกแซะ <laughs> เมื่อยอ่ะ
เมื่อย
เมื่อยเนาะอ่าเตอ น้องแก้วกับน้องดาวนี่อายุลื่นกันจักปีนี่ไผลื่นไผบัดนี้ น้องแก้วเป็นเอื้อยด้วยน้องดาวเป็นน้อง <laughs> เอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะทางน้องดาวก็เป็นเอื้อยน้องแก้วเนาะน้องแก้วหายกับสิบสี่บ่อีล่ะ
บ่น่าถามเนาะบ่น่าถามเนาะ สิฮอดสิบสี่แล้วสิฮอดสิบสี่ปีเต็ม
สิฮอด ฮอดแล้วเนาะสิบสี่แล้วเนาะเออ <laughs> เป็นจังไดเมื่อยแฮงบ่
น้องดาวสิบห้าเนาะ
น้องดาวสิบห้าโอ้ตายสิบห้าสองเทื่อ
เว้ยสิบห้าสองเทื่อไปหาสิบพุ่นได้อจ้ะก็เป็นสามสิบ
โอ้ยสามสิบพู้นแล้วเนาะอ่าเป็นจังไดอีล่ะ
สิบห้าบวกห้า
ฮะหลาบบ่บัดนี้
บ่
เอ้า
บ่
ยังอยู่บ่ โอ้ยตายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะคิดว่าสิลาบแล้วบัดนี้เนาะยังอยู่ว่าซั่นอันมากะทางเบาทาเพิ่นก็ยังบ่ทันมาเนาะนับตั้งแต่ของอยู่ของกินเป็นน้ำเป็นในกะนำเบาทาเบิดมีน้ำสำรองแต่ว่ามันบ่เย็นก็เลยกินแบบมันบ่แล้วเนาะมันร้อนยาโต
บ่ ฮ้อนแฮง
อ่ะอดเอาจักหน่อยอีกประมาณยี่สิบนาทีเบาทามาฮอดอ่านั่งท่านอนท่า
จับเวลา
<laughs> จับเวลา <laughs> จับเวลาว่าซั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหิวข้าวแล้วบ่อีหล่ะ
อยากจะน้ำ
อยากแต่น้ำ
อยากน้ำเย็น
เมื่อยแฮงบ่เฮ็ดเวียกนะเอ้ย
บ่
บ่เมื่อย <laughs> บ่เมื่อยเก่า <laughs> โอ้ยตายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้หันสิเมื่อมื้อแลงหรือเมื่อตอนแลงมื้ออื่น
ยังตอนแลงมื้ออื่น
ตอนแลงมื้ออื่นมั่นใจแน่นะเออ <laughs> โอ้แสดงว่ายังโอเคอยู่น้องดาวมหาลัยเท่าไดซะเมื่อมื้อแลงหรือเมื่อแลงมื้ออื่น
มื้อมื้ออื่น
เออ อ่าดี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 เนาะ
ตอนเช้าอื่น
โอ้ยไผสิว่าตอนเช้า <laughs> บ่ได้เนาะต้องแลงคือกันเนาะคันน้องแก้วเมื่อตอนเช้าก็เช้าน้ำน้องแก้วคันแลงก็แลงน้ำน้องแก้วเนาะ
เมื่อแลงบ่ได้เนาะเครื่องบ่ได้ซักอยู่ห้องพู้น
อ่า อ่าบ่เป็นหยังประมาณสามโมงจังอนุมะอ่าอนุญาตให้เมื่อเนาะทางน้องดาวเพิ่น
พอดีเครื่องแห้งบ่ได้ไปโรงเรียนพอดีว่า
อ่าโตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมันแดดเนาะมันก็เลยร้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยร้อนแฮงเป็นจั่งใดน้องแก้วมาบ้านเด้อบ่คิดฮอดคนทางบ้านแหน่บ่
คิดฮอดหมู่
ฮะ คิดฮอดหมู่เอาแล้วบาดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยคิดฮอดหมู่ได้บอกหมู่อยู่บ่ซะว่ามานะเอ้ยน่ะ
บ่
บ่ได้บอกซ้ำ
เออเพิ่นก็แชตถามว่าเมื่อไปคนข้าวซอยสมุกเก่าอะบ่บอกเลยเนาะก็บอกว่าบ่เห็นเพิ่น
ฟ้า อืมสิมาซอยบ่ซะ
บ่ได้แชตหากันบ่
แชต
<laughs> คือว่าสิมาซอยนำบ่สิ <laughs> เออกันหน้านี่ก็จักสิว่าจักปีแล้วเนาะบ่ได้เฮ็ดเนาะน้องดาวสามปีแล้วไปจัก
สองปีสามปี
สองปีสามปีเนาะอ่าถือว่าส่วนหลายก็คือว่าแหละอันบ่มีไผอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยปีแรกเนาะหัวมันไดขึ้นเถียงก็สู้ชีวิตน้องน้องแก้วขึ้นแทบจะบ่ได้เนาะว่าแต่น้องแก้วน้องดาวก็ขึ้นบ่ได้ <laughs> เหลือสิขันทั้งลุมบ่มีเลยเนาะ
พากันย่างขึ้น ลิงน้อย
<laughs> สู้ชีวิตขึ้นเนาะ
ขึ้นแต่ต้นมักซิดานั่นแก
น้องแก้วน่ะสายปีนเนาะผู้มามื้อเดียวมักสีดาบ่เหลือเลยเหลือแต่ต้น <laughs> อ่าเมื่อยแฮงพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะแดดอบอ้าวม่วนอยู่ไว้ล่ะ
มันเงียบ
มันเงียบ
เงียบแน่สมุกบ่เอาตู้มานำเนาะ
เนาะโอ้น้องดาวต้องเปิดเพลงให้น้องแก้วเต้นนะ <laughs> จะได้คือคืนเนาะ
เพลงหยังน้องแก้ว
อ่าโต้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันก็คือว่าวนั่นน่ะเนาะแบบว่าอยู่แบบเงียบเหงาเมื่อคืนนี้นอนนำไผเมื่อคืนนี้นะ
นอนนำเอื้อยดาว
น้ำเอ้ยดาวเป็นอะไรเอ้ยดาวบ่ได้ป่วนบ่ <laughs> ไผป่วนฮะ
จัก
หัวจักว่าซั่นอ่าเต้อนอนหลับอยู่บ่นอนน่ะ
นับ
เอ้ยเอ้ยดาวบ่ได้ควงให้เจ้าบ่ฮะ <laughs> เนมหนัก <laughs> สงสัยมีแล้วอย่างใดอย่างหนึ่งนี่เนาะโอ้แต่สารภาพมาโลดบัดนี้แม่นผู้ใดบัดนี้
สารภาพเป็นน้องแก้ว
จัก
บ่จัก
เราบ่รู้
เฮาบ่ฮู้ว่าซั่นโอ้แสดงว่าบ่มีหยังเกิดขึ้นเลยแม่นบ่
ได้ยินแต่เอื้อดาว
ฮะ <laughs> อิหยัง เป็นได้ใด ฮะ
เมื่อไหร่ฮะ
แนวใด แนวใดน้องดาว เป็นแนวใดเมื่อคืนนี่
น้องแก้วเพิ่นนอนควงเนาะถือกำปั้นบาดหนึ่ง
เป็นแนวใดมีแฮงบ่ ตึกกำปั้นบาทหนึ่งว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีแฮงยาวเลยได้น้องดาวเนาะอ่าโต วางกระเพอใส่กันบ่นะ
เราคิดว่าเรานอนเรือนเรา ว่านอนห้องเดียวเราพัดนอนควง
อ่า เออบัดมาโดดควงกำปั้นถือดาวติป้าดีนะเอ้ยลาวอันบ่สืบจมูกมาเนาะซันแม่นซิลิโคนหัก
ซิลิโคนนะ แค่แต่จมูกธรรมศาสตร์
บ่แม่นแขวบุ้มแล้วไปจ้ะ บ่แม่นแขวบุ้มแล้วจ้ะ
ว่ามันมาถึงเขียวเนาะ
ถึกอยู่ใช่เมื่อคืนนี่ โอ้ใครอยู่ถูกจุดแข็งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถึงหน้าผากว่าซั่นเนาะ
ไม่หัวดิ
อ่าแต่ว่าน้องแก้ววางแผนไว้แล้วจ้ะ <laughs> ว่าน้องแก้วเจหล่าวางแผนไว้แล้วไปจ้ะเนาะโอ้ยตายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นก็ มาซอยเวียกซอยงานสามุกเนาะ อ่าเด้อ แต่กี้ว่าสิมาเกี่ยวข้าวบ่ซอยเอ้ยนะ เออบัดนี้เด้อ ข้าวเอ้ยแล้วเลยเอ้ยบ่ให้มาเกี่ยวบัดนี้ให้มาค้นบัดนี้ อืมเนาะได้โอกาสสามุกดาก็เอาใหญ่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอามาฮอดสองมือซ้อนอ่าปกติอีหล่าเด้ซะมื้อวันเสาร์วันอาทิตย์สิไปไส
ไปเกี่ยวข้าว
ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวนี่คือเกี่ยวข้าวหน้าตัวเองบ่หรือไปรับจ้าง
ไปรับจ้าง
โอ้ไปรับจ้างได้มื้อเท่าใดอีหล่ะ
ผู้บางคนก็แสนหนึ่ง แสนซาว แสนสามสิบ
อืมเสาร์อาทิตย์นี้เจ้าไปอั่นรับจ้างทุกมื้อเลยบ่ ช่วงงานยามเกี่ยวข้าว
โดย
ได้เงินมาแล้วก็เอาไปโรงเรียนบ่อีหล่ะ
โดย
หาเงินส่งตัวเองเรียนบ่
แบบเพิ่นเก็บหั้นเก็บนี่เพิ่นซื้อผ้าปูโต๊ะแล้วก็เฮ็ดอิหยัง
โอ้
ก็พวกเพิ่นก็เก็บเงิน
อ๋อ
ซื้อโถดอกไม้ซื้อผ้าปูโต๊ะปะ
เออก็เลย เสาร์อาทิตย์ไปหาเงิน ส่งตัวเองเรียน ไป ทิศ
เสียค่าไฟนำ
ไม่ฟัง
ซื้อแป้งนัวนำ
เสียค่าไฟนำโอ้แป้งนัวเกลือปลาแดกแป้งนัวเนาะนับตั้งแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะสำหรับน้องแก้วอ่ารับภาระคนเดียวบ่อีหล่ะ
โดย
โอ้อ้ายได้ซะลูก
ที่เพิ่นก็ไปที่เพิ่นก็บ่ได้ไปมีแต่ซื้อแนวกินเพิ่น
อืมโดย อ่ะตายแล้วบัดนี้เนาะสละแล้วบัดนี้มาหน้าสามมุกสิได้รายได้อยู่บ่ซะ บ่มีแล้วบัดนี้เนาะ
ได้ก็ท่าไปมื้อใหม่ท่าไปอาทิตย์ใหม่
อ่า อ้าวทิศใหม่เข้าสิแล้วบ่อีหล่ะ ฮะเอื้อยให้อยู่จักสิบพัน สามพันนี่แหละ <laughs> มื้อละสิบพัน สามพันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้เนาะน้องแก้วว่าเว้านี่โอ้ตายอยากสลบแท้น้องแก้วว่าเนาะ
คนเนาะน้องแก้ว
<laughs>
บ่สลบ
บ่สลบบ่อ่ะเอ้ยบ่ให้เงินเนาะเฮ็ดเวียกเมื่อยบ่ได้เงินบัดนี้
บ่สลบ
ได้เงินก็ย่าแต่ก็ซอยเฮาเฮาก็ซอยเจ้า
โอ้บ่ได้เงินก็อย่าว่าซั่นเจ้าก็ซอยเฮาเฮาก็ซอยเจ้าว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยซึ้งซะเหลือเกิน <laughs> หามื้อแลงสู้ต่อซั่นสู้เวียกได้ <laughs> เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ ใครดอกเพราะว่าอ่าคนเนาะมันก็จะบ่เมื่อยคือเกี่ยวปานใดเพราะว่าเกี่ยวนี่ หยุดบ่ได้เนาะเกี่ยวตลอดเลย อ่าได้ไปเกี่ยวข้าวนำเพิ่นพานั่งพักผ่อนอยู่ไว้ล่ะ
เป็นนำผู้ของคนผู้ของคนเพิ่นก็ให้นั่ง ให้นั่งซะเมื่อยผู้ของคนเพิ่นก็บ่ให้นั่งก็เว้าใส่
อืม ก็เว้าใส่ เว้าใส่แบบว่าเราพักผ่อนนี่บ่แบบมันแดดสิบ่
แดด
อืม
ในนี้เราพักบ่ได้แล้วเนาะเป็นลมตาย
โดย เมื่อยเนาะอันนี้ใครแน่เฮ็ดกับอันสามมุกสามมุกบ่มีเงินจ้างพาเข้าแต่ห่ม
แนมไปควันจนขึ้น เพราะมันแดดนะ
<laughs> แดดแฮงเนาะจนเป็นอายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็บ่ตีแล้วเนาะเพราะว่าตอนที่ เฮ็ดเวียกอ่าทางสาวมุกดาก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะเพราะว่าอันต่างคนก็ต่างสู่คนเนาะ ก็ย้านแบบว่ามันบ่แล้วง่าย ก็เลยอันบ่ได้จับกล้องก็เลยถ่ายๆเอาตอนมันแล้วเนาะจังคือทรงบ่เมื่อย <laughs> เพราะว่าอันเห็นมุมตอนที่น้องแก้วคนข่าวเดียวอัน เอฟ ซี สิว่าอันสาวมุกรังแกน้องแก้วเนาะอ่าเอาน้องแก้วมานั่งอยู่ห่มแล้วเว้ากันแค่นี้เนาะอีหล่ะ <laughs> เอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้าวเที่ยงก็ยังบ่ทันกินเนาะรอสะเพอรถ สะเพอรถก็ยังบ่มา
ยังบ่มาขายให้จ้ะ
<laughs> ยังบ่มาขายว่าซั่นเนาะอ่าเห็นโทรพวกหันว่าอีกประมาณ บ่โดนว่าซั่นเนาะกำลังสิออกมาเพิ่นว่า อ่าโตะ ถือว่าเก็บกล่องถือว่าเสร็จไปแล้วให้หนึ่ง ยังอีกสองให้บัดนี้เนาะพุ่นแหละกินข้าวกินน้ำ พักผ่อนแล้วจะลงไปสู่ต่อให้นั่นเนาะ พักผ่อนเลยเนาะบ่ลงเรียนเนาะ
ได้
เมื่อยเนาะ ถึกใจเด้ <laughs> น้องดาวยิ้มเขียวแหงได้ถึกใจเพิ่นเนาะเออโอกาสนี้หายากได้ว่าซั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าโต เขาว่า เอฟ ซี คอมเมนต์มาหาน้องดาวว่าทำไมสลาดจังวะ ทำไมช่วงเกี่ยวข้าวทำไมไม่เห็นหน้าน้องดาวเลย <laughs> น้องดาวไปอยู่ไหนมา <laughs> บอกเพิ่นไหนไปอยู่ไสมา
เนาะ อยู่โรงเรียนเนาะ
อ่า
มื้อนั้นน่ะกำลังถือเกี่ยวว่าสิลงไปเกี่ยวซอยเพิ่นมาแต่โรงเรียน
เลย
ลงไปเพิ่นอ้าวแล้วแล้ว
อืมเห็นแบบว่าเพิ่นแบบว่ามาแบบนางเอกนะเว้ยเนาะ มาแบบสายจบหั้นนะเนาะ แต่เป็นแผนของเพิ่นเนาะอ่ามาสายจบ
โอ้ยบ่แม่นเนาะ
<laughs> แม่นเนาะ
ฮัดมื้อนั้นก็ถือเกี่ยวเออว่าสิลงเกี่ยวนำข้างในแล้วแนมไปอ้าวแล้วบ่แล้ว
อ่าเห็นพอมันคือได้ซะ
ก็ได้ขนนำได้เนาะมื้อนั้นก็เนาะ
เออ เด้ ออ่ะอ่าเพิ่นก็ติดเวียกติดงานของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางสาวมุกดาได้เผยแพร่วิดีโอลงไปก็มี เอฟ ซี ถามอยู่ทำไมเด็กเลี้ยงวัวไม่เห็นเลยว่าซั่น <laughs> ยามเกี่ยวข้าวทำไมไม่เห็นเลยว่าซั่นเนาะเออ
ช่วงนี้หยุดเนาะเพราะว่าเราไปโรงเรียน
เลย เพราะว่าอาทิตย์มื้อวันเสาร์อาทิตย์พร้อมหันก็อีหลาก็บ่ได้มาเนาะก็เลยบ่เห็นเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เสาร์อาทิตย์กินมาอยู่
เสาร์อาทิตย์นี้บ่รอดติเพิ่น
เสาร์อาทิตย์กินมาอยู่
<laughs> ติดก่อนเพิ่นบ่
อาทิตย์ก่อนพุ่นบ่ได้มา
เออ ติดเกี่ยวข้าวเนาะที่บ่ได้เกี่ยวข้าวมันมาเนาะ
ที่เล่นบุญช่วงเฮือ
<laughs> เออ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป๊าดโต เฮ็ดเวียกก็แล่นหน้าแล่นหลัง อันนี้ก็คือบ่ได้ไปถ่ายคลิปเนาะเอาน้องแก้วมาถ่ายอยู่หน้าเลยนะอีหละ โอ้คุ้มค่าแล้วบัดนี้เอ้ย บ่ได้ไปถ่ายคลิปเอาน้องแก้วมาอยู่นำเลย <laughs> ก็รอขนให้แล้วแล้วก็
เย้เสียงรถไถ
แม่นบ่ว่าให้น้องแก้วอุ่นใจพู้ <laughs> หน้าตรงกันข้ามได้นะ <laughs> เศร้าเมื่อยแล้วบ่อีหล่ะไข้แน่แล้วบ่
หือจะได้ <laughs> ยังหัวไปหือยังอยู่
<laughs> เออตายบ่ได้บินหัวบ่ได้หยังบ่
<laughs> มันก็วินอยู่มันหักวินบ่แรงมันจากอันนั้น
เออมันเป็นอะไรล่ะ อาการเก่าเริ่มกำเริบบ่ <laughs> เจ็บหัวไปสิเป็นตลอดเลยบ่
ที่ก็บ่ได้เจ็บ
อ่ะที่ก็บ่ได้เจ็บ
คันได้กินส้มก็มีแรง
กินส้ม
เอาเลย
มะขามอยู่ไส
เนาะโอ้ยเอื้อลืมก้อยเจียวมานี่เนาะน้องแก้วว่าว่ากินส้มแล้ว ลืมก้อยเจียวมาบ่มีแล้วนะเอ้ยกับน้องแก้วเอ้ย
ผู้ใดมะขาม ต้นมะขาม
มีก็คือเก่าบ่มีแจ่ว ผู้แรกมีแต่รอไอ้ถามาแล้วก็กินตำส้มมะฮุ่งหั้นแหล้ว <laughs> ผู้มะฮุ่งมาก็โคโลอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่ อ้าบ่าวถาก็จักอยู่สิใดยังบ่เห็นมาจักเทื่อเนาะ
เด้เสียงรถไถ
บ่แม่น
บ่แม่นเนาะ อืมน้องแก้วอย่าว่าเฮาดีใจนะเรา <laughs> เราคงกินน้ำเย็นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ว่าไว้ก็ฟังได้เลยว่าน้องแก้วให้ได้นอนกันเนาะ
อ่า เด้อ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาถามมันอีหล่าหน่อยนึงเนาะ เวลาอีหล่าไปเกี่ยวข้าวนี่อันเพิ่นรับจ้างเจ้าแบบใดล่ะ
เพิ่นแบบสิเกี่ยวกรรมเกี่ยวพรอิหยังก็ ให้ครบแบบวันหนึ่งแสนแสนสิบบ่หรือแสนซาวแสนสามสิบแสนหนึ่งก็ ให้ส่ำนั้น
อันนี้หาเบิดมื้อบ่นะเป็นบางเจ้าบ่
โดย
บางเจ้าก็ได้แสนสามอันนี้บ่ โอ้บางเจ้าก็ได้แสนสิบ อืมแล้วห่างจากเฮือนนี่ที่ว่าไปนั่นไปไปได้ไปกับหมู่บ่
โดยคันหมู่บ่ไปก็บ่ไป
อ้าว หมู่บ่ได้เงินเราก็บ่ได้เงินได้ไสเนาะ <laughs>
แบบ ไปกับเพิ่นแบบ รู้จักกันนะแม่แบบแม่เฒ่าหมู่เรานะรู้จักกันแล้วก็ไปแบบคันหมู่บ่ชวนก็บ่ได้ไปแผะเราก็บ่รู้คันนอกจากนั้นก็คันเพิ่นบ่มาหาก็บ่ได้ไป
โอ้ แต่รู้สึกว่าสองอ่าเสาร์อาทิตย์กี้นี่หั้นแม่นได้ไปแม่นบ่ โอ้ ไปหาเงินส่งตัวเองเรียนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกับค่าน้ำค่าไฟเนาะอ้ายได้ล่ะได้ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างอยู่บ่ซะอ้ายนะ
ไปอยู่ที่เพิ่นก็บ่ได้ไป
อ๋อเดี๋ยวนี้ค่ะเพิ่นกลับมาเป็นปกติแล้วเพิ่นดีขึ้นแล้วบ่อ้ายนะไข้แน่แน่นบ่
โดยเพิ่นรู้จักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนึ่งข้าว
โอ้
ล้างถ้วยกวาดเรือนเฮ็ดบ่อนกวาดตารางแถวหั้น
โอ้ค่าแล้วเฮือนนี่ได้รู้จักกว่าเก่าอีกแม่นบ่
โดย
อ๋อแต่กี้ได้ซะ
กี้เพิ่นก็แบบสูบมาแล้วก็เลย
โอ้เดี๋ยวนี้หั้นคือแบบว่ารู้จักเวียกจักงานว่าซั่นซะเนาะโอ้รู้จักเวียกจักงานแล้วก็
เรายาแล้วแล้วว่าเดี๋ยวนี้บ่
อืมอ้าวดีแล้วอีหล่าเนาะจั่งใดก็มีแต่สู้กันต่อไปแล้วก็เบิ่งน้องเบิ่งนุ่งต่อไปเนาะ
โดย
อืมบ่คักจั่งหนึ่งเอื้อยเนาะซื้อรถถีบมาให้เลาใหม่รถให้เลามาปะรถถีบเด้
ไป
น้องแก้วหั้นแหล้วได้รถถีบใหม่เพิ่นว่ายังฮอดบ่ได้ขี่เนาะซุกไว้ในห้องเนาะ <laughs> เมื่อวานนี้เด้เนาะ
ได้มื้อนี้บ่น้องแก้ว เมื่อวานนี้ได้เมื่อวานนี้
เอ้อจังว่าคิดฮอดรถถีบไปจ้านี่
ไกลบ่แต่เรียนไปโรงเรียนอันเด้อันเด้
แม่นบ่
รถไถเยอะพากันลุกขึ้นเบิดแล้วเนาะป๊าดโต
คือเสียงรถไถมาทางนั้นเนาะบ่ท่าบ่
แม่นแล้วยังเพิ่นค้นเข้าปะจ๊ะ
บ่แม่นน้องแก้วเอ้ยตายแล้ว
คิดว่ามาฮอดเที่ยงนะ
แต่ละคนเพิ่นพ้องรถไถเนาะ
พากันลุ้น พากันลุ้นเสบียงอาหารนำบ่ท่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้ยินเสียงรถไถพากันลุกขึ้นเบิด
ฝากหาบ่ท่าแหน่เด้อบ่ท่าเอ้ยปานใดเจ้าสิมาเนาะ
ห้องดูน้องแก้ว
มีหม้อหนึ่งเนาะห้องใส่หม้อหนึ่งได้เออตะ
ได้ยินนั่นแหละมาไว
มาไวแต่นี่ก็ได้ยินเสียงรถหรือว่ารถภาคห้วยพุ่นบ่เนาะ
รถพักไว้
อืม
แม่นบ่หรือว่ารถคาอยู่อันห้วยบ่
ห่วย
ค่ะห้วย
ตายไปสูบรถ
<laughs> เมื่อยคนขับให้ไปชุกรถอีกบ่บ่ไหวแล้วเนาะโพดโพเนาะนั่งก็นั่งห่มต้นกกกระเดาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเซาเมื่อยแล้วบ่อีหล่ะอ้าหยิกคิ้ว <laughs> สูตรเพิ่น <laughs> เด้อ
พากันแนมไปเห็นคิวไอ้มุกแล้วก็จัก
อ่ะซะ อืมอ๋อสุกแล้วน่ะเนาะบิอนาคนเขาเมื่อไม่เห็นสิวกันแล้วมันใส่แล้วบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าโตเอาบัดนี้ก็มีแต่ว่าเฮาก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะแล้วมาต่อกัน อี พี ต่อไปเนาะอ่าว่าน้องแก้วสิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้ <laughs> ว่าตอนนี้หาก็ครึ่งมื้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาบัดนี้เนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องแก้วเพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจเนาะที่แรกก็ว่าสิชวนลิ้นๆเนาะแล้วบัดมาอีหลี เก็บเข้าเข้าห้องแล้วเพราะว่าเก็บเครื่องเก็บของมาเนาะเอ้าจังใดก็เปิดโอกาสเลยซะเปิดหูเปิดตาเนาะเปิดคักปะยังมิดสมอยเนาะ <laughs> มาฮอดก็มิดสมอยเนาะเพราะว่าอันดีนะยังว่ามีน้องดาวขึ้นมาเนาะการถือว่ามื้อน้องดาวบ่มานี่แฮ่งเงียบเหงากว่านี้เด้นี่เอออันนี้ยังว่ามีผู้เว้านำเด้นี่เออมื้อแลงหั่น ระวังเด้อ <laughs> ไผสิถูกลูกโดน
หมอนกันเด้อน้องแก้ว
หมอนกั้นแล้วมีบ่หมอนขังระวังแน่เนาะตู้อันตู้แม่แล้วไปนอนใช่เมื่อคืนนี่
แล้วนอนอยู่นอก
นอนอยู่นอกตาย
เราว่าเย็นดีเหรอ
เย็น เย็นโพดแล้วเอ้ยวะ
บ่มันบ่ได้ร้อนเมื่อคืนนี่นะ
มันบ่ได้หนาวใช่หรอ มัน
แม่นแล้วมันบ่ได้ร้อนลมอันเดียวเด้ มันสิมันบ่ได้หนาวบ่ซะ
เออ ไอ้บ่เรานอนอยู่นอกเนาะปกติหาอากาศหนาวเนาะอีหล่านอนหลับอยู่บ่นอนหลับนอนเจ็บอยู่คืนนี้นะ
รับ
หลับอยู่
เจ็บ
หลับเจ็บ
โอ้น้อง น้องแก้วหลับตั้งแต่แปดโมงครึ่งพู้น
ว้าตะ บ่ได้ยินเสียงโกนผู้ใดบ่
บ่
เอ้ยดาวบ่ได้โกนให้ฟังบ่
ได้ยิน ได้ยินแต่เสียงโกนน้องแก้วแล้วหน่อยหนึ่ง
เอาแล้วน้องแก้วนอนโกน
อันนอนโกนนอนกวางอะทางนี้บ่มีปัญหาเนาะทางนั้นเด้อ
เด้อเอามา
จักหน่อยมือจักหน่อยแข้งพุ่นนะ
ป้าโตมื้อแรกเจ้าไปถือลูกโดงอยู่เจ้าระวังเด้อน้องดาว ใส่หมวกกันน็อกนอนเด้อน้องดาว ใส่กันน็อกนอน
ทางทางไอ้หมู่เพิ่นเลยเป็นห่วงน้องแก้วเนาะย้านน้องแก้วถึกอันไอ้ดาวควงใส่เพิ่นว่า
เด้อ เด้อ พ่อใช่เลยอีหล่าข่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องถือลูกโดงน้องแก้ว โอ้ยเมื่อคืนนี่บ่ฮู้ว่าบ่าวทาอันเรามานอนนาเนาะพ่อแม่พี่น้องฉันก็มื้อนอนนำเอ้ยมุกเด้เมื่อคืนนี่นอนผู้เดียวจนฮอดหกโมงเช้าเมื่อคืนนี่อ้าโตว่าคิดฮอดน้องแก้วอยู่นาเด้
นี่เนาะ
อ่าโอเคบัดนี้เนาะเดี๋ยวอ่าทางสาวมุกดาก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะมีแต่ว่ามาติดตามกัน อี พี ตอนต่อไปเนาะบัดนี้เอาสองสาวบลูเบอรี่สบายดีปะลุง
สบายดี
สบายดี
โดย